ตรืดตรืดตรืดตืดฮัลโหลครับ ฮะ ว่าไงนะนะชอบ ฮะ โห เฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปบ้านฝนแล้วว่ะ รอ โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บให้ก็ได้ แค่นี้นะครับ เฮ้ยหนีไปเที่ยวกับสาวเฉยเลย อืม แล้วทำไมรถไม่จอดล่ะปะโธ่ เอาเข้าไปจอดในโรงรถซะก็เสร็จเรื่องแล้ว ทำไมทำอย่างนี้นะพักนี้ นี่จอดเรียบร้อยก็แค่นี้ จะรีบไปไหนกันนักกันหนานะชอบนี่เอาปิดไปเลยแล้วกัน ปิดนี้ด้วย เอาละแค่นี้ก็ไปหาพี่ฝนได้แล้วสินะ โอ้ย รถก็เสียด้วยวิ่งมาแล้วกัน
เฮ้ย
พี่ฝน
เฮ้ย เจ้าหมาเอ้ยคึกคักจังเลยนะ
พี่ฝน ทำไรอยู่อะ
ใครมาแล้วเนี่ย
ทางนี้
ทางนี้อะใคร
นี่หันหลังมาดิ
เอ้า พี่เอก
เออว่าไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงจากม้าก่อน มีอะไรอ่ะ
เออพี่เอกเพิ่งเสร็จงานที่สถานีดับเพลิง
เอ้า วันนี้ไปทำงานพิเศษเหรอ
ทำอะไรอะนะชอบให้เฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่ะ
เอาเหรอ
เออ
เฮ้ย
เขาเขาไปเที่ยวกับสาวมาแล้วพี่เอกเพิ่งปิด
เหรอ
<laughs> ปิดสถานีเมื่อกี้
อ๋อ เออ ก็ดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไร
พี่ฝนน่ะเหรอ
เออ
เฮ้ย
จะเฮ้ยทำไมเนี่ย
ก็พี่ฝนน่ะ เห็นเจ้าม้า เขาตัวใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์ดีอะ แต่ว่าพี่ฝนน่ะ ตัวเล็กเกินไปอะสิ งอกงอกแง่นแง่นไม่ค่อยแข็งแรงด้วยอะ
แต่ว่าพี่ฝนเป็นคนไม่ได้เป็นม้าสักหน่อย
ก็อยากแข็งแรงเหมือนม้ามั่งอะดิ
เฮ้ย
พี่ฝนนี่ก็เรื่องเยอะจริงๆเลย เฮ้ย ตัวแค่เนี้ย
อืมปุ๊กปิ๊กแนะนำให้เอาเปล่าพี่ฝน
อะไรอะปุ๊กปิ๊ก
พี่ฝนต้องกินแคลเซียมเยอะๆมาเอาก้างปลาทูปุ๊กปิ๊กไปกินก็ได้
โอ้โห ปุ๊กปิ๊กก้างปลาทูขอผ่านดีกว่า มันมีอะไรอย่างอื่นที่มันเป็นแคลเซียมมั่งอ่ะพี่เอก
เป็นแคลเซียมเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อื มอ๋อถ้าเรากินได้ก็น่าจะเป็น นมนม
อะไรนะ
นมนม
นมเหรอ
ใช่แล้วนมธรรมดานี่แหละพี่ฝน
โอ้ นมเนี่ยนะ
เออ
โอ้ กินแล้วจะตัวสูงแข็งแรงเหรอ
ก็น่าจะพอได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนขอยิ้มก่อนนะ
ต้องยิ้มด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงให้ตัวเองตัวสูงตัวโต
เออ
แล้วมันกินนมที่ไหนได้มั่งอะ
ก็เดี๋ยวแวะไปซื้อตรงร้านกาแฟก็ได้ไหม
ร้านไหนนะ
ร้านกาแฟร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ม้านี่ขี่ได้กี่คนอ่ะ
คนเดียว
โอ้โหแล้วพี่เอกรถรถพี่เอกก็เสียด้วยอ่ะ
เอาเหรอ เอาไงอ่ะ
อ๋อ
อ่า เอารถ รถ มอเตอร์ไซค์ของพี่ฝนไปไหมมอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์
จอดไว้ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาออกมาให้แป๊บนึง คันไหนดีเนาะเออเอามอเตอร์ไซค์ไม่มีรถก๊อฟไปก่อนกัน
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
เอาพี่เอกขับพาไป
เอาทำไมพี่เอกขับอ่ะโอ้โห
เอาแล้วพี่ฝนจะรู้เหรอว่าไปที่ไหนอ่ะ
เอาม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 าไปไปไปเลี้ยวตามมานี่
เจ้าม้าเดี๋ยวมานะ
แมน
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ม้า
เออก็คงอยู่แถวนั้นแหละพี่ฝน
ว่าแต่กินนมแล้วจะแบบตัวสูงทันใจเลยเหรอ
ก็ไม่ถึงขนาดทันใจหรอกก็สูงขึ้นนิดหน่อยอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
แล้วมันมีอะไรที่แบบตัวสูงทันใจเลยมั่งไหมอ่ะ
ตัวสูงทันใจทำไมเรื่องมากขนาดนี้เนี่ยฮะ
เออใช่พี่ฝนทำไมพักนี้เรื่องเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้
แหมจอร์จฉันก็อยากแบบปุ๊บเดียวแล้วสูงเลยอ่ะ
ปึ๊บเดียวเนี่ยนะสูงเลย
ใช่ใช่มีหรือเปล่าอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บเดียวไม่มีนะเดี๋ยวแวะซื้อนมไปกินก่อนระหว่างทางแล้วกันพี่ฝน
อืมก็ได้ก็ได้ก็ได้
นี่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 จะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่นี่นี่
ถึงยังอ่ะ อ๋อร้านนี้นี่เอง
นี่เลยสตาร์บุ๊กเลยเอียด
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยนะ
ใช่แล้วลง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันมีของขายเยอะแบบนี้นี่เอง
โอ้พี่เอกเอาคุกกี้ไปกินกับหิว
เดี๋ยวนี้ฝนขอนี่ดีกว่า นมสตรอเบอรี่
ว้า
อ่า
เออตกลง
อร่อยมาก
อยากจะสูงไวๆใหญ่ไวๆเหรอ
ใช่แล้วอยากตัวสูงตัวใหญ่ตัวโตปุ๊บเดียวเลยอะ
อ๋องั้นงั้นงั้นตามมานี่ตามมานี่
ตามไปไหน
นี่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 
ตามไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เอาก็กินไปด้วยมาด้วยมาเดี๋ยวเพกพาไปที่หนึ่ง
เอาไปไป
เฮ้ยเราไม่นั่งงั้นน่ะโห
<laughs>
เอาไปไปไปเดี๋ยวเพกพาไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
อ่ะโอเคโอเค
นี่ไงอยู่ข้างหน้านี่เอง
อ๋อได้ได้ได้
วู้
ถึงแล้วอะยังอะพี่เอก
ที่นี่ไงว่าแต่ว่ามันจะต้องแข่งขันกันด้วยนะ
แข่งขันงั้นเหรอ
ใช่แต่ว่าเราจะใหญ่จะเล็กได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น
เอ้าจริงดิ
ใช่แล้ว
โอ้โหน่าเสียดายจังเลยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกไหนๆก็มาแล้วไหนขอตัวใหญ่ทำยังไงไหนบอกสิ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กพี่ฝนเราจะมีเส้นแบ่งบางๆอยู่ด้านล่าง
เส้นแบ่งบางๆอยู่ด้านล่างเหรอ
เห็นป่ะที่มีรูปสามเหลี่ยมดำๆอ่ะพี่ฝนลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูดิอ่ะลองเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นอ๋อตัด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 
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสูงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอกว่ามันใหญ่เกินไปนะ ใหญ่เกินไปว่ะ โอ้โห
โอ้โห วิตัวใหญ่จริงอะ
มองเห็นยันรูหูเลย
โอ้ โอ้โหพี่ฝนอะไรเหรอจอร์จตัวใหญ่สะใจยังอะเอออย่างนี้เขายังชั่วหน่อยนะ
อ๋อ อ้าวใครตามเรามาเนี่ย
เฮ้ยพี่เอก
ฮะ
เดี๋ยวนะที่บอกว่าแข่งขันน่ะ คืออันเนี้ยเหรอ
ใช่เราต้องกระโดดออบบี้แข่งกับเขาด้วย
เอาจริงดิเดี๋ยวเดี๋ยวขอย่อตัวก่อนโอ้ขนาดนี้เหมาะกำลังดี
ขอย่อขนาด ขนาดกำลังเหมาะกำลังพอดี
เออเอออันนี้น่าจะพอไปได้นะ
เออใหญ่ไปเปล่าเนี่ย
เพื่อนเรามาแล้วอ่ะเฮ้ย
เรียกว่าใหญ่เกินไปนะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย
มันตัวแตกไง
เออ
มาเร็ว
มาถึงก็แบบตัวแตกเลยฮึบ ฮึบมุมมองนี่นี่มุมมองมาริโอเออดีมาแล้วอ้าว
นี่นี่นี่เขาบอกว่านี่ไงเราสามารถที่จะทำการ grow up นะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า small down ลงมาได้ ก็คือจะตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้ แล้วแต่เรา เราเลื่อนสไลด์เอา
อ๋อหมายความว่าแล้วเรากระโดดไปข้างๆอันนี้โอ้ไม่ถึง
นี่มันไม่ได้กระโดดข้างๆพี่ฝน อันนี้มันตัวเล็กไงพี่ฝนต้องตัวเล็กแล้วก็เดินลอดไป
ฮะ ทำไมอ่ะ
มันมีรูอยู่นี่ไง
เอาเนี่ยเหรอโอ้ไม่เห็นไม่เห็นโอ้มันมีรู
เออ มันมีรู แต่ว่าตอนตอนตัวเล็กเราบังคับตัวเองลำบากอะ
เดี๋ยวแค่นี้ได้ไหมโอ้โห
ได้ยัง
หัวติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้เท้าเพื่อนอันเบลเลอร์เลย
เดี๋ยว อะไรโอ้โหข้างหน้านั่นอะไรนั่น
ฮะ
โอ้โหโอ้โห
มันจะเดินยากนิดนึงนะ
โอ้โหเออเดินยากเดินยากอันนี้ยังไงอ่ะอุ้ยมันสูง
ใช่ นี่แบบ เราก็ต้องสูง เราก็ต้องปีนข้ามไปไง
โอ้
แต่พี่เอกว่าเราขยายให้ตัวใหญ่ๆเลยดีไหม
ต้องตัวใหญ่เหรออ๋อใหญ่ใหญ่นี่เหรอ
ใหญ่ไปเลยอ่ะใหญ่ไปเลยอ่ะ แล้วแบบกระโดดข้าม เอ้ย
อ๋อ
เดินข้ามได้เลยพี่ฝน
ฮะ
<laughs> เดินข้ามได้เฉยเลย
อ๋อนี่ไงกระโดดขึ้นมา
เออ
อ๋อมันเป็นแบบนี้อ๋อนี่มันมีบันไดอ่ะ
ใช่ มันแบบ งานนี้พี่เอกว่ามันง่ายนะ เราแบบปีนขึ้นไปเลย อ้าว เฮ้ย เหยียบหัวพี่เอกขึ้นไปเฉยเลย ทำไมทำอย่างงี้ ดู เหยียบหัวกันขึ้นไปเฉยเลย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
หล่นลงไปข้างล่างเลยดิ
เอา
โห ทำไรเนี่ย
โอ้ก็ไม่รู้ว่ามันเหยียบกันได้ไม่รู้
เหยียบมิดเลย
เอาเหรอเอาไปต่อไปต่อ
เฮ้ย พี่เอกเหมือนในนี้เลยอ่ะ
อะไรเหรอ
เหมือนหนังที่ดูไปเลยอ่ะ อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ แอนท์แมน แอนท์แมน
อ๋อแอนท์แมนเหรออ้าว
ใช่ที่แบบขยายได้ย่อได้
อ้าว เดี๋ยวโถเอ้ยเราก็นึกว่ากระโดดแบบเหยียบไปบนสี
อุ้ย แตก <laughs> อือหือ สีมันฉูดฉาดขนาดนี้
โอ้เพื่อนบอกข้างนี้ก็ได้
อ้าว ข้างๆก็ได้ อ้าว แล้วทำไม เราจะกระโดดตรงกลางกันทำไมเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยตาย
โอ้โห
แต่ตายบนพื้นพอดี
เออเหมือนจะง่ายนะแต่ก็แบบมันไม่ง่ายหรอกนะเนี่ย
เฮ้ย พี่ฝน
อะไรเหรอ
ต่อให้เราตายตัวแตก แตกสลาย แต่เราก็สามารถที่จะกลับมาเกิดได้ แค่เรามาโดนไอ้ตรงนี้
แค่เรามาโดนอ๋อใช่แล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
อ๋ออันนี้มันคือต้องแบบย่อขนาดลงไปนิดนึงนี่
พี่เอกว่า พี่เอกว่าย่อลงมาให้แบบมัน smooth smooth หน่อยดีกว่า
นี่ไงเออ ให้มันแบบพอดีกับเสาอะไรเงี้ย
เฮ้ยตัวเล็กแล้วมันเดินเร็วเกินไป
ก็ต้องแบบกะเอาโอ้ย
ต้อง ต้องกะกะเอานี่มาแล้ว
โอ้ แย่เลยอะ
ได้ไหม
โอ้เห็นแบรนด์ของตัวเองเลยอะที่ขากางเกง
<laughs> ยี่ห้อ
<laughs> ยี่ห้อ
เห็นยี่ห้อด้วย
เออมียี่ห้อนะทุกคน
มาเร็วดิ
ไม่เชื่อทุกคนลองตัวแตกดูทุกคนจะเห็นยี่ห้อ
อะ เพื่อ <laughs> เพื่อเห็นยี่ห้อ เอางั้นเรามองดูจากตรงท้ายได้ไหมตรงเท้าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วอ่าไม่เห็นถ้ามองตรงเท้าไม่เห็นมันอยู่ตรงขาหนีบอะ
ขาหนีบเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่เอกขอส่องหน่อย
แบรนด์แบรนด์พี่ฝนมันจะอยู่ตรงขาหนีบอะพี่เอกเออ
ขาหนีบเลยเหรอ
แอบไว้อยู่แอบเออมันแอบไว้
อ่าไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบ
โอ้ต้องกระโดดลงอันนี้เหรอ
เอ้ยโอ้โหตัวแตกอีกแล้ว
เฮ้ยได้อยู่
โอ้โหเราแบบ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นน้ำอ่ะ
เห็น
เจ้าแม่ออบบี้
พี่ฝนพี่เอกกับขี้เกียจแล้วอ่ะ
ถึงแล้ว
พี่เอกเอาอย่างนี้เลยได้ไหมฮึบ
เย้ อะไรเหรอ
นี่โดดโดดอย่างนี้เลย
โอ้ขี้โกง
นี่
โอ้
<laughs> เราหัวไปมง
โห โห
ได้ไหม
กระจายเลยอะ
เออเอาไม่ได้
เมื่อกี้กระจายเลย
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนดูดูชัดๆเนี่ยคราวนี้จะแบบตัวแตกขนาดไหนนะ
นี่นี่ขออีกรอบขออีกรอบอ่ากิ้งไปนั่นเอาหัวไปโดน
นี่ไงเห็นป่ะ โอ้ โดนไหม
<laughs> โดนไหมได้ไหม
ได้ไหมไม่ได
ไม่ได้
้
<laughs> โอ้ ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้มาเร็ว
โหเซ็งเลย เราอุตส่าห์จะโกงนิดหน่อย
เออเอองั้นเดี๋ยวอันนี้
เฮ้ยตัวแตกอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออ๋ออันนี้เป็นเขาวงกตพี่เอก
เขาวงกตอะไรอ่ะ
เออเนี่ยเข้าไปแล้วเป็นเขาวงกต เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอแบบกระโดดงงๆอ่ะนะ
ทางไหนเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อันนี้ดีกว่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบ
เราสามารถมองดูด้านบนได้งั้นหมายความว่าอันนี้เราก็ต้องไปทางนี้นี่
ฮึบ ฮึบ ฮึบเฮ้ยทำไมตัวแตกอ่ะ
ค่อยๆกระโดดมา
กำลังค่อยๆอยู่
นี่เหมือนกำลังจะไป
พี่เอกว่ามันแบบมันช้าไม่ทันใจอ่ะเอาลดลงไปนิดนึงดีกว่าตัวลดลงไปนิดนึงนิดนึงนิด
ต้องไปทางไหนเนี่ย นี่นี่นี่
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะกระโดดได้ง่ายขึ้นอ่า
นี่นี่นี่
เฮ้ยไม่พ้นเฉย
พี่ฝนไปแล้วนะ
พี่เอกก็พยายามอยู่นะ
ถ้าโดนขอบขอบนี่มันจะตายไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
เรา ขยายขึ้นมาเท่านี้ได้ไหม แล้วเราก็กระโดดเข้าไปโอ้ยตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินไปให้สุดก่อนเดี๋ยวนะแป๊บนึง อยากจะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย
อะไรอีกอ่ะ เฮ้ยพี่เอกไปไม่ได้
เพื่อนเดินดูเป็นตัวอย่างเพื่อนเดินได้ดูเป็นตัวอย่างพี่เอก
เออ
แล้ว
เฮ้ยพี่เอกแตกอยู่ตรงนี้แหละอะไรกันเนี่ยหงุดหงิดแล้วอ่ะ
พี่ฝนเขามีเคล็ดลับอยู่หรือเปล่าใช่แล้วละจอร์จเขาต้องมีสมองนิดนึงอ่ะเขาถึงจะเดินมาได้แบบนี้
กำลังไปใจเย็นทุกคน
มาเร็วๆพี่เอกเดี๋ยวฝนไปหาแป๊บนึงมันมีเคล็ดลับนี่ต้องห้ามโดนนะ
หาอะไรอ่ะ ใช่ไอเรื่องห้ามโดนพี่เอกเข้าใจละ เอ้ยทออื
อะไร
ม อะไรอ่ะตัวแตกอยู่ตรงเนี้ย
เร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้พี่ฝนมีเคล็ดลับเร็วๆโอ้พี่เอกช้า
เอ้ย ทำไงอ่ะ
เร็ว
ไปไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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 
รอรอ
เดี๋ยวพี่เอกซูมสุดเลยนะแล้วพี่เอกก็ใหญ่
ต้องซูมสุดดิ
ใหญ่เสร็จปุ๊บพี่เอกก็จะเดินแล้วกระโดดฟึบไปย่อให้ตัวเล็ก
มันได้ที่ไหนแล้ว
<laughs> ฮะ
มาเร็วๆ
โอ้มันโดดไม่ได้เนี่ยเนี่ยพี่เอกกระโดดอยู่หลายรอบแล้วเนี่ยตายเห็นเปล่า
ก็ค่อยๆกระโดดมา
ค่อยๆแล้วไงมันหงุดหงิดเลย <laughs> ไม่หัวร้อนธรรมดาหัวโล้นด้วยดู
อย่าหัวร้อน
นี่กระโดดโอ้โห
ค่อยๆมา
ตรงๆก็ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเบกมันกระโดดง่ายมันเหมือนออบบี้ธรรมดาเลย
มาลองกระโดดดูดิ
ก็ลองแล้วไงผ่านอยู่นี่
พอดีฟุกก็ดีอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ฟุกเวิร์กอะไร โดดกลับไปให้ดูก็ได้
นี่เลย นี่เลย โอ้ยพี่เอกไม่เล่นออบบี้มากี่ชาติแล้วเนี่ย
เนี่ยมันก็กระโดดเนี่ยฟุกฟุกตรงไหนเนี่ยมันฟุกตรงไหน โดดเหยียบหัวเพื่อนเอา
<laughs> ทำไงดีอ่ะ
โดดเหยียบหัว
น่ะตัวแตกเห็นไหม
เมื่อกี้เพื่อนมันกระแทกใส่เพื่อนแบบกระแทกโดน
นี่ไง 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 พี่เอกกำลังไปเนี่ยนิดหนึ่ง
อ้าวเลยมาทางนี้เลย
นิดหนึ่ง อ้าว เฮ้ย ยังไงอ่ะ มันเป็น save state แบบไหนกันแน่เนี่ยพี่เอกไม่เข้าใจ เฮ้ย ได้แล้ว
ได้แล้วใช่เปล่าพี่เอกไปแล้วอ่ะต้องแบบห้ามโดนขอบนะ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ห้ามโดนขอบอ่ะเหรอ
เออห้ามโดนขอบ
ขอบไหนอ่ะ
ขอบนั้นน่ะห้ามโดนเออห้ามโดน
ขอบเนี่ยเหรอ ไม่เห็นเป็นไรเลยก็โดนได้นี่
ห้ามพี่เอกเดี๋ยวข้างในมันจะแบบโดนไม่ได้
ข้างในโดนไม่ได้เลย พี่เอกก็เดินอยู่ในขอบเนี่ย
เออ เดินอยู่ในขอบแล้วจ้ะ
ทำไมอ่ะ มันก็อยู่ในขอบเนี่ย เออ ก็นั่นแหละ พี่เอกก็สงสัยไง มันก็ขยายตัวมาก็ได้ เอามาเหยียบพี่เอกทำไมเนี่ย เหยียบพี่เอกทำไมอ่ะ โห พี่ฝนน่ะ ดูเหยียบอยู่นั่นแหละ
โอเคโอเคไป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 
เหยียบกันทำไมเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
เห็นชัดเจนเลยว่าแกล้ง
โอ้ยไม่ต้องตัวเล็กลงหน่อยโอ้ย
นี่แน่ <laughs> เอาหัวไปมง
ไม่โดน
ไม่ใช่พี่เอกเอาหัวมงไง เอ้ามันไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้เขาห้ามโกง
โห
มาแล้วโหอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย ช้าจริง
แล้วเอาหัวไปโดนงั้นก็ไม่ได้เหรอ ทำไมอันแรกมันได้อะ
ไปแล้ว ไปแล้วล่วงหน้าไปแล้ว
ปื
ฮึบ๊
ด
ชึบนี่อย่างเท่สุดยอดไปแล้วนะ
นี่ อะไรคืออย่างเท่
เนี่ยไปแล้ว
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย ตัวเล็กอะกระโดดไม่คุ้มเลยเนี่ย ต้องกระโดดตัวใหญ่อย่างงี้ เฮ้ย พี่ฝนทำไมตัวใหญ่แล้วมันกระโดดไม่ค่อยไปอะ
นี่แบบนี้ มันหนักไง
หนักเหรอ
เออมันหนักมันหนัก
ตรงนี้ทำอย่างงี้ได้ไหมอะ
ยังไง
<laughs> ทำอย่างงี้ได้ไหมอะ <laughs> save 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 แล้ว save save
เออก็น่าจะได้
save งั้นตรงนี้เราก็เดินอย่างงี้ก็ได้ดิ ก็เดินอย่างงี้ก็สบายดิเออ
เออได้เหรอเออสบายเลย
เออเออ
เออ เออสบายสบายเออ
เอาเร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวได้กำลังไปกำลังไป
มาพร้อมยัง พร้อมแล้วนะ
ฮะ
พร้อมแล้วพี่เอกไปละ
ไปก่อนเลย
อ่า
เรา เรารู้
รู้อะไรอ่ะ
เรารู้ เดี๋ยวต้องรีบไป
โห นี่แบบเขาตั้งใจให้เราทำตัวใหญ่อะเนี่ย
เดี๋ยวรีบไป
ใช่ เขาตั้งใจให้เราทำตัวใหญ่พี่ฝน
เพราะว่า
เพราะว่ามันยาวมากจะบอกให้
จริงเหรอ
ใช่ ถ้าเราทำตัวเล็กเรา
เฮ้ยอะไรนะ
เราถึงกับหล่นลงไปอะ เรียบร้อยเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
มาแล้ว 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 อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
อย่าแกล้งนะ
ถึงแล้ว เย้
อย่าแกล้งนะ
<laughs> ถึงแล้ว
อย่าแกล้ง
ถึงแล้วจ้า ฮึบ
เอ้ยอย่าแกล้ง
เอ้ย
เอ้ย
<laughs> อะไรเนี่ย
โอ้โปร
รอดได้ไง
เอ้ยเราเป็นโปรขอบอก
โห
เออ
อะไรเนี่ย รอดเฉยเลย มาเร็ว เฮ้ย ตัวอะไรอะพี่ฝน
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
ฉลามเหรอ
จะเรียกว่าปลาฉลามก็ไม่น่าจะใช่ฉลามนะ
ฉลามเปล่า
ดูหน้าตาแฉลมแช่มช้อยขนาดนี้
อุ้ยโอ้โดนฟันน่ะ
อ๋อ โดนฟันไม่ได้เหรอ แล้วทำไมโดนข้างนอกได้อะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ขยายตัวหน่อยขยายตัวนี้
ตัวเท่านี้พอ
เราจะสู้ฉลาม
ดูฉลามอีก
คนสู้ชีวิต โห ดูฉลาม ฉลามจริงๆด้วยทุกคน
ฉลามตัวใหญ่นี่ไงโอ้เออนี่ไงนี่ไง
เออ เอ๊ะ เออ แล้วทำไมเราไม่ขึ้นไปข้างบนเลย
นี่ไงฉลามตัวใหญ่เลย
เออ เรื่องอะไรเราจะต้องเดินข้างล่าง เราขึ้นข้างบนดีกว่า เกมแห่งการขี้โกง
โอเคโอเค
ไปดิไป ไปเกะกะ
ปึ๊บ มาแล้วอันนี้ไม่ได้นั่น
เออ
เห็นเปล่า
โธ่
อันนี้ต้องตัวเล็กปึ๊บ
เซ็งเลยอ่ะ
แน่ เห็นไหม
เอ้ย
เดียว
เฮ้ย
ไม่เพื่อนถึงแล้วว่ะ
พี่เอกเล่น obby ไม่ได้แล้วเนี่ย
เพื่อนไปเต้นแล้วว่ะ
ดูดิ พี่เอกแบบเล่นแต่ simulator อะ เล่นแต่ซิมอย่างเดียวจนตอนนี้แบบ
เย
น่าจะเป็นซิมอยู่แล้วไง
่ เรียบร้อยถึง
ฮึบ
เย่เห็นไหมถึงแล้ว
ฮึบ ฮึบ
อ้าวพี่เอกเขาบอกว่า
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
มันมีแมปที่สองด้วยอ่ะ
มีแมปที่สองด้วยเหรอ
เออใช่มีแมปที่สองด้วยแต่แบบว่า
โอ้โหพอเถอะ <laughs> พอ
เอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันเออสนุกดีเดี๋ยว้เดี๋ยวมันมีรางวัลมันมีรางวัลโอ้นี่ไง
ไม่ไหวแล ว มีรางวัลด้วยเหรอ
ใช่มันมีรางวัล
อะไรอะรางวัล
เพื่อนบอกว่าตรงนี้มีรางวัลด้วย
เรนโบว์เหรอ
ใช่เป็นเรนโบว์
เรนโบว์แล้วมันทำอะไรอ๋อ
นี่ไง
อ๋อเนี่ยเหรอ เราแบบเดินไปเป็นเรนโบว์เหรอ
อ๋อ
อู
ใช่นี่ไงเอ้อเดินไปเป็นเรนโบว์
เรากระโดดเป็นเรนโบว์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง เออ เอา เอา
โอ
ก็สวย้ดีนะทุกคน
สวยสวยสวยนี่ไงนี่ไง
อืม นี่เราสามารถมาขยายตัวเป็นตัวใหญ่แถวนี้ได้เนี่ย
เย่
ปึ๊บ โอ้ ใหญ่เกินไหม
นี่ไงพี่ฝนขยายตัวบนตัวใหญ่บนแท่นเรนโบว์ของพี่ฝนได้ด้วยอะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่อยู่ข้างบนนี่เห็นไหม
ทำอะไรแถวนั้นอะ
ไหนลงไป